ครับสำหรับการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกนะครับ จะมีสารใดบ้างที่ละลายน้ำได้และละลายน้ำไม่ได้นะครับ ถ้ามีใครสงสัยคลิปนี้มีคำตอบถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยครับ ในส่วนของการละลายน้ำนะครับ เนื่องจากในการที่สารประกอบไอออนิกนั้นจะละลายหรือว่าไม่ละลายนั้น ให้นักเรียนมาดูเกณฑ์การละลายน้ำนะครับ ก็จะมีดังนี้เลยก็คือ ในข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าสารละลายนั้นละลายน้ำได้มากกว่า สิบ กรัมในน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ถือว่าละลายได้ดีนะ ถ้าเกิดว่าละลายได้อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ กรัมในน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ถือว่าละลายได้บ้าง และถ้าเกิดว่าละลายได้น้อยกว่า หนึ่ง กรัมในน้ำหนึ่งลิตรนั้นถือว่าไม่ละลายน้ำนะครับ อ่า คราวนี้ถ้าเกิดเราลองมาเขียนตามเส้นตรงนี้นะครับ Kru. Bankiie ก็จะเขียนเป็น หนึ่ง กรัมกับ สิบ กรัมนะครับ ถ้าเกิดว่าสารเนี่ยละลายได้น้อยกว่า หนึ่ง กรัมในน้ำหนึ่งลิตร ถือว่าไม่ละลายน้ำนะครับ และถ้าเกิดอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสิบ กรัม ถือว่าละลายได้บ้างนะครับ และถ้าเกิดว่ามากกว่า สิบ กรัมในน้ำหนึ่งลิตร ก็ถือว่าละลายได้ดีนะครับ อ่ะ อันนี้เพิ่มเติมนะครับ หนึ่ง ลิตรนะครับ หนึ่ง ลิตรเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ และก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้จำกันให้ดีนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ สารประกอบไอออนิกที่ละลายน้ำได้นะครับ มันจะมีประมาณ หก ข้อด้วยกันนะครับ อ่า หก ข้อนี้เรามาดูกันนะครับ ในข้อแรก สารประกอบที่เกิดจากหมู่ หนึ่ง เอ ทุกชนิดเลยนะครับ จับกับอะไรก็ละลายน้ำได้นะครับ หมู่ หนึ่ง เอ นะ ต่อไปสารประกอบของแอมโมเนียมไอออนนะครับ ที่จับกับสารอะไรก็ตามนะ ก็จะละลายน้ำได้นะครับ แอมโมเนียมไอออนก็จะเขียนแบบนี้นะ ต่อไปสารประกอบไนเตรตไอออนทุกชนิดนะครับ จะละลายน้ำได้นะ ไนเตรตก็ เอ็น โอ สาม ลบ ต่อไปสารประกอบคลอเรตไอออนนะครับ ทุกชนิดเลยก็จะละลายน้ำได้ ซี แอล โอ สาม ลบนะครับ ต่อไปสารประกอบเปอร์คลอเรตไอออนทุกชนิดนะครับ ยกเว้นตัวเดียวนะ ยกเว้นโพแทสเซียมเปอร์ อ่า โพแทสเซียมเปอร์คลอเรตนะครับ มีตัวเดียว สารเปอร์คลอเรตก็จะเป็น ซี แอล โอ สี่ ลบนะครับ คลอเรตจะมีออกซิเจนน้อยกว่า หนึ่ง ตัวนะ น้อยกว่าเปอร์คลอเรตอีก หนึ่ง ตัวนะครับ ต่อไป สารประกอบของแอซิเตตไอออนนั้นจะละลายน้ำได้ทุกชนิดยกเว้น ซิลเวอร์อะซิเตตนะครับ อ่าอะซิเตตก็จะเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นสารที่ละลายน้ำได้นะครับ ต่อไปจะเป็นสารประกอบที่ละลายน้ำไม่ได้นะครับ สารประกอบที่ละลายน้ำไม่ได้ก็จะมีอันดับแรกเลยก็คือจะเป็นไอออนหมู่สองจับกับคาร์บอเนตฟอสเฟตแล้วก็ซัลเฟต ยกเว้นแมกนีเซียมซัลเฟตตัวเดียวนะครับ จะตกตะกอนนะ จะมีแมกนีเซียมซัลเฟตที่ละลายน้ำนะครับ นอกนั้นจะ ตกตะกอนหมดเลยนะครับ ก็คือไอออนหมู่สองจับกับคาร์บอเนตฟอสเฟตซัลเฟตนะครับ ต่อไป สารประกอบที่เกิดจากไอออนหมู่เจ็ดจับกับซิลเวอร์เมอร์คิวรีเลด จะตกตะกอนนะครับ จำเอาไว้ก็ได้นะครับ ท่องได้เลยนะ ก็คือซิลเวอร์ เมอร์คิวรีเลดจับหมู่เจ็ดตกตะกอนนะครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับในข้อที่สามก็คือ โลหะทุกชนิดเลยนะครับ จับกับ ซัลไฟด์ ไฮดรอกไซด์แล้วก็ออกไซด์จะ ตกตะกอนนะครับ ยกเว้นหมู่หนึ่งนะครับ แล้วก็หมู่สองบางชนิด หมู่สองบางชนิดก็คือแคลเซียม สตรอนเซียม แล้วก็แบเรียม นะ แสดงว่า หมู่หนึ่งกับหมู่สองบางชนิดเนี้ย ถ้าจับกับสามตัวนี้คือละลายน้ำได้นะครับ แต่ที่ละลายน้ำไม่ได้ในหมู่ที่สองก็คือจะเป็น แมกนีเซียมกับ เบริเลียมนะครับ โอเคนะ คราวนี้บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นโลหะทุกชนิด โลหะก็จะเป็น transition ใช่ไหม transition นี่ถือว่าเป็นโลหะนะครับ ครูก็จะแรงเงาไว้ ตรงไหนที่เป็นโลหะอีกก็คือใต้ขั้นบันไดนะครับ ที่เป็นโลหะ รวมถึง หมู่สอง สองธาตุแรกนะครับ พวกนี้จะจับแล้วตกตะกอนนะครับ หมู่สอง สองตัวนี้จำได้ไหม ก็จะมีเบริเลียมกับ แมกนีเซียมนะครับ อ่า ถ้าที่ครูแรงเงานะครับ โลหะทุกชนิดนะครับ เป็น transition ใต้ขั้นบันไดแล้วก็หมู่สอง สองชนิด ก็คือด้านบนสองตัวนะครับ จับกับซัลไฟด์ไฮดรอกไซด์แล้วก็ออกไซด์จะ ตกตะกอนนะครับ โอเคนะครับ จำกันไว้ให้ดีนะ ครับ ในส่วนของการทำแบบฝึกหัดนะครับ โจทย์ถามว่าตะกอนที่เกิดจากการผสมสารสองชนิดนี้มีสารใดบ้างที่ตกตะกอนนะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน ขออนุญาตซูมนะครับ อ่ะ ในข้อหนึ่งนะครับ เราก็ต้องดูว่าสารใดที่มีโอกาสจับกันได้นะครับ เราจะเห็นว่าแบเรียมอยู่หมู่สองเป็นสองบวกนะครับ คลอไรด์ลบนะ โซเดียมก็จะบวก ส่วนคาร์บอเนตก็จะเป็น สอง ลบแบบนี้นะครับ คราวนี้การจับกันนะครับ ไอออนบวกของอีกฝั่งก็จะไปจับกับไอออนลบกับอีกฝั่งนึงใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะจับกันนะครับ ส่วนสองตัวนี้ก็จะจับกัน แน่นอนว่าถ้าเกิดเราเห็นว่าโซเดียมอยู่หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งจับกับสารใดก็ละลายน้ำได้เราก็ตัดทิ้งไปก่อนเลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบเรียมคาร์บอเนตนะครับ ที่ตกตะกอนนะ เพราะแบเรียมอยู่หมู่สอง หมู่สองจับกับคาร์บอเนต ซัลเฟต ฟอสเฟต จะตกตะกอนยกเว้นแมกนีเซียมซัลเฟตตัวเดียวนะครับ ต่อไปข้อที่สอง โพแทสเซียมหมู่หนึ่งนะครับ เป็นบวกหนึ่ง คลอไรด์ลบหนึ่งนะครับ พี บี ตะกั่วเป็นสองบวก อ่า แล้วก็ไนเตรตเป็นลบนะครับ คราวนี้โอกาสในการจับกันนะครับ แน่นอนว่า สองตัวนี้ต้องจับกันใช่ไหมอ่า เราเห็นว่าหมู่หนึ่งเป็นไงครับ จับกับอะไรก็ละลายน้ำได้ เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ส่วนที่เหลือสองตัวคืออะไรเอ่ย คือ พี บี ใช่ไหม เลดคลอไรด์นะครับ อ่า คลอไรด์ต้องให้สองเนาะ การเขียนก็คูณไขว้เลขออกซิเดชันไปนะครับ อ่ะ จำได้หรือเปล่าว่า อ่า หมู่เจ็ดที่จับกับอะไรเอ่ย Silver Mercury Lead ใช่ไหม Silver Mercury Lead จับหมู่เจ็ดตกตะกอน Silver Mercury Lead Lead คือ พี บี ใช่ไหมครับ จับหมู่เจ็ดก็คือ คลอรีน ใช่ไหมครับ ก็จะตกตะกอนนะ ต่อไป เราไปอย่างไวเลยใช่ไหมครับ ลิเธียม นะ ลิเธียมต้องเป็นประจุบวกแน่นอน เราตัดทิ้งนะครับ ลิเธียมเป็นหมู่หนึ่งใช่ไหม หมู่หนึ่งก็ต้องไปจับกับอะไร จับกับซัลเฟตตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็เป็นยังไงครับ ก็ละลายน้ำได้นะ คราวนี้ copper sulfate ใช่ไหมครับ copper sulfate เป็นยังไงครับ ก็แตกตัวได้ copper นะ แล้วก็จะมาจับกับซัลไฟด์ใช่ไหม ก็กลายเป็น ซี ยู เอส ใช่ไหม อ่า ก็คือ ซี ยู เอส เป็นยังไงครับ ซัลไฟด์จับกับโลหะทุกชนิดเลยใช่ไหม จะตกตะกอนนะครับ ต่อไปโซเดียม อ่า เราเห็นโซเดียมหมู่หนึ่งเราตัดทิ้งได้เลยนะครับ อ่า โซเดียม จับกับต้อง ต้องไปจับกับซัลเฟต ดังนั้นซัลเฟตก็จะละลายน้ำเนาะ ไม่มีตัวจับ คราวนี้ซิงค์นะครับ สังกะสีเป็นอะไรเอ่ย เป็นโลหะใช่ไหมครับ เป็นโลหะ transition จับกับซัลไฟด์ก็ต้องตกตะกอนนะครับ อ่า และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายโพแทสเซียมหมู่หนึ่งใช่ไหมครับ หมู่หนึ่งก็ จับกับ คลอเรตเป็นยังไง ก็ละลายน้ำได้ใช่ไหมครับ อ่า ส่วนที่เหลือคือแคลเซียมซัลเฟตใช่ไหม แคลเซียมอยู่หมู่สอง จับกับซัลเฟตฟอสเฟตคาร์บอเนตเป็นไงครับ ตกตะกอนเนาะ เราก็เขียนได้เป็น แคลเซียม ซัลเฟตนั่นเอง นะครับ โอเค พอทำกันได้ไหมครับ ก็ให้นักเรียนลองทบทวนกันเยอะๆนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ